ปราบศัตรูให้สิ้น
มา คลิปนี้คลิปที่สามแล้ว ถ้าผมพูดไม่ค่อยพูดก็นั่นแหละ เหนื่อย เนี่ยครับแพ้ตลอดเลยเว้ย <laughs> ได้เล่น carry สักที เราเป็นตัว ท้ายเกม
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
นะครับเราเป็นตัวท้ายเกมนะครับ เราก็พยายามอย่าไปบวกครับ ถ้า ใจเย็นๆนะครับ ไม่ต้องรีบ มีเอ่อตัวล็อกด้วยนะครับ อย่างอเลเตอร์เนาะ เราต้อง อุ๊ย โดนกอหัว เอาลูกกระสุนฉันไปแดก
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ครึ่งหลอด โอเค เราต้องใจขอแล้วดู ไอ้กาลีมันไปวาร์ปใส่เขา ไอ้กาลีไปวาร์ปใส่เขา อย่า
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ทำตัวไม่น่ารักเลย
ป้อมเลนดาร์กของเราถูกโจมตี
หืม กูเกือบกิ้งไป นี่นะกูเห็นหลิงปิง ก็คือ คือตัวผมเป็นตัวที่แบบว่าเกิดท้ายเกมไง ดูมันมาคุมกำเนิด
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เด็กมันจะกำเนิด มึงจะไปคุมกำเนิดมาทำเหี้ยอะไรวะ อืม โอ้โห
ถอยก่อน
ฟังคำพูดผมไว้นะครับ เด็กมันจะเกิด อย่าไปคุมกำเนิดมันนะครับ ตัวเราเป็นตัวท้ายเกมครับ มันก็คลิปนี้ก็จะแบบไม่ค่อยมีอะไรเลยฮะ ก็ตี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 คีปไป ตามภาษา วีเลตนี่ครับ โอ้โหมาร้านมาร้านกับสุดจริง สุดอะไรวะเพิ่งได้มาตัวหนึ่ง ทาร่า เราโดนกดสาม สามหนึ่ง อีกแล้ว อานามังกรนะ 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 อะไรมาจึจึอา อะไรมาจึจึอา เปิดเพลงฟังก่อน
ไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออก
โอเค เราก็ เล่นเนี้ยไปเรื่อย สกิดทาร่านะเอ้ยไม่ใช่ทาร่า เทน สกิดเทนเขาเรียกสกิดเทน สวยครับ ก็ ก็ อือหือ อืม เรียกได้ว่าแสบ
An ally has been defeated.
เราก็เล่นไปเรื่อยครับ เราท้ายเกมอยู่แล้วนะ ถ้าเราได้คิวก็ ก็ดี ถ้าเราได้คิวก็ดี เพราะว่า เราเอา perk มายิ่งฆ่ายิ่งได้เงินนะครับ ยิ่งได้เงินเยอะนะ มันก็เลย มันก็เลยต้องฆ่านะครับ โอเค บ้านแตกเนาะ เราก็จะเอาบัฟมังกรเนี่ย คือมึงยิงไปเนี่ย โอเค คิดว่าแบบว่าคนที่ฟาร์มอยู่ป่าฝั่งนู้น <laughs> ป่าฝั่งตรงข้ามจะเห็น ulti ของ กาลีนะครับ แล้ว โดนคืนครับ ไม่มีใครอยู่กับผมเลยวะเกมนี้ แย่ว่ะ ไปยิงให้เขาอีก โอ้ย โอ้ย แล้วก็เล่นเลนของเราไป จริงๆเราไปแก๊งได้แล้วนะ ดาบขี้เรามาแล้ว เราจะเอาป้อมกลางได้หรือเปล่า เอาไม่ได้นะ เทนมา โอ้โห แล้วมึงดันมาตรงกูเนี่ย พลาดแล้ว อื้อหือฆ่าไม่มีใครฆ่าได้เลย เกือบได้นะครับ เราต้องแรง ต้องแรงมากกว่านี้นะครับ เอาแหวนไหม กาลี เรารู้นะว่านายคิดอย่างที่เราคิด โอเค มันอยู่ในป่านี่แหละ ไปละ โจมตีได้ไง หลบ ก็ยิง ยิง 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 ตายอีกแล้ว หนีก็ได้นะ บวกไม่ได้ก็หนีนะ พี่หมี พี่หมี อื้อหือ แล้วดึงกาลี สวยครับ ได้แพนด้าป่ะ โห ไม่ได้ว่ะ โคตรโซแซส เดี๋ยวนี้ไหวไหม คือเทนฝั่งนู้นเล่นเก่งมาก เจาะเกาะมาแล้ว กูช่วยแล้วนะ ใครมันไปอยู่คนเดียวตรงนั้นวะ ซิลไหลเหรอ คือผมไม่มีตัวแบบว่าคอยช่วยซับเนี่ย โหเยอะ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 ผมเดินลึกด้วยล่ะ เยอะเยอะจริง อือหือ อ้าวไม่ตายกูโกรธนะ จริงๆ แพนด้าหลายรอบแล้ว อืม ไม่ตาย skill มีไม่ใช้นะ ไอ้ skill กระโดดทุบอะ มันน่าจะใช้ได้นะ แต่ไม่ใช้ ไม่มีใครช่วยเลยนะ เกิดแล้วตอนนี้ ต้องการมานาเนี่ย พยายามเก็บเวล พยายามเก็บตังค์นะครับ ต้องใช้ จ๊เอ๋ จ๊เอ๋ น่าจะไปแล้ว
An ally has been defeated.
อื้อหือ กูว่าแล้ว เราเริ่มยิงแรงแล้วนะครับ แต่เจาะไม่ได้จริงๆบางตัว ใจเย็น เราก็เล่นอย่างเงี้ยครับ ใจเย็นนะครับ ผมตายแค่หนึ่งเอง เราก็ตีครับ อย่าไปสน เราจะปล่อยกลาง ถ้าเราคิดอะไรไม่ออกนะครับ ถ้าคิดอะไรไม่ออกแนะนำนะ ปล่อยกลาง ถ้าเราปล่อยกลางเนี่ย โอกาสสักประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือทีมตรงข้ามนะครับ ก็จะไปออรอกลางตรงกลางนะครับ โอเค น่าจะเดินมาแล้วให้ประมาณตัวสองตัวนะครับ มาดักเรา ไม่เดินเลยดีกว่า อ่านเกมโม่อะนะครับ ตอนนี้ เช็คป่านะครับ แสดงว่ามีแพนด้าอยู่ ตัวที่เราต้องกลัวคือ แพนด้าเนี่ย มันจะฟิกเกอร์ย่ำเราหรือเปล่า ยังไม่รู้นะครับ เราควรระวังไว้ก่อน อ้าว ขอโทษ ไม่ตั้งใจ โอ้ย มาโดนใครวะน่ะ โคตรแสบ ไม่รู้ว่าของผมหรือเปล่านะ กลัวแพนด้าวะ แสบ เดินมาสิ แพนด้าอ้อมมา ถอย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  ไม่มี ไม่มีแท้งเลย ถอยถอย เห็นไหมล่ะ บอกแล้ว เพราะเรายังไม่เห็นตำแหน่งของแบบตัวละครครบเลยนะ ตอนนี้เราต้องการบัฟฟ้ามากๆ โจมไม่ได้ดิเพื่อน ถ้าโจมได้นี่โจมไปแล้วนะ อืม ก็ทยอยทยอยตีป้อมนะครับ เอาได้ละ เพราะว่าเอาได้นะ มามามา โอ้โห มันรู้แล้วว่าเราเอา มาแน่ โอเค ตัวควรระวังเลย แพนด้านะครับ มันหายไปจากแมปนี่คือน่ากลัวนะครับ ผมอยากได้บัฟฟ้า ไม่รู้ว่าจะเกิดตอนไหน เราใจเย็นๆนะ จริงๆมีก่อเกิดเราจะห้าวเลยก็ได้นะ แบบว่าเดินเดินแหลมๆเลย แต่ว่าไม่ดีกว่า เดี๋ยวโดนนัวนะครับ เดี๋ยวโดนนัว แพนด้ามา พยายามติดเพื่อนไว้นะครับ เออ ก็ผมรอแพนด้าครับ รอแพนด้าวิ่งมา โอเคครับ หลบ จบเลยเหรอ เรียบร้อย โอเค นี่แรงนะเนี่ย ว่าเลดเป็นตัวที่ปั๊มแรงได้ง่าย ถ้าเราเจอทีมที่ดีแล้วเรายืนตำแหน่งดี ถือว่าเป็นตัวละครที่ขึ้นแรงได้เลยนะครับ งั้นผมขอปิดคลิปก่อนที่หมาจะเห่าแล้วกัน <laughs> โอเคคลิปนี้จบไปนี้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามให้กับ MR CATTY TV กันด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากที่มารับชม ไหนดูแรงเพิ่มสิ นี่ <laughs> ตกไปยับอยู่เหมือนกัน <laughs> ดูจากคะแนนก็รู้ โอเค บ๊ายบาย